มีเหตุการณ์ไปเจอศพเปลือยนะฮะเป็นศพผู้หญิงถูกทิ้งในร่องน้ำบ้านไม้ยามิตรภาพที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายโดยตำรวจสภ.พญาเมงรายครับผู้ชมฮะเขาเข้าไปตรวจสอบตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าละเมาะแต่เห็นบอกว่ามันจะเชื่อมไปยังสวนนากับสวนลำไย ประเด็นคือตอนที่ไปเจอเนี่ยคือลักษณะเนี่ยของร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มแห้งแล้วแต่น่าสนใจคือมือกำดินนะฮะแล้วปากอ้าเหมือนกับอันนี้ตามที่ข้อมูลเนี่ยชาวบ้านสงสัยว่าเขาต่อสู้หรือเปล่านะฮะเอาล่ะนี่คือลักษณะและหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ตอนที่เราไปถึงเนี่ยเราไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านคุณสรศักดิ์บอกว่าคนไปเจอเลยเนี่ยนะฮะชื่อว่านาย หลานเองเนี่ยเป็นคนไปเจอศพครับเพื่อจะเตรียมปลูกข้าวเขาได้กลิ่นเหม็นๆเลยเดินไปดูในร่องน้ำสุดท้ายไปเจอศพผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เบื้องต้นไม่พบทรัพย์สินด้วยประเด็นคือในพื้นที่มีคนหายไป2คนคนแรกเนี่ยหายไปประมาณเดือนครึ่งและล่าสุดเพิ่งมาแจ้งว่าผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไป15
ค่ะ
เมษาฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านให้สัมภาษณ์กันฮะสรศักดิ์ฮะ
มันจะมีเป็น หมาที่บ้านเลี้ยงไว้ครับมันก็จะเห่าเห่าตอนกลางคืนเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้ครับก็พยายามแอบ ออกมาดูแต่
ประมาณวันไหนอะพี่
มันจะเห่าอยู่ตลอดครับเพราะว่าช่วงก่อนๆก็เห่าแต่ช่วงนี้ ก็เห่าอยู่ไม่รู้ว่าเห่าอะไรมา
มีเสียงเห่าเสียงหอนโหยหวนมีใช่ไหม
เสียงหอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แกบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเพราะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปช่วงสงกรานต์แกบอกว่าหมาเนี่ยมันเห่าหนักถูกไหมฮะล่าสุดเนี่ย
อืม
มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแจ้งข่าวเชียงรายบายเชียงราย108เดี๋ยวขอเปิดเพจตัวนี้หน่อยนะฮะคู่กับที่เกิดเหตุครับทีมงานประเด็นคือนี่ฮะมันมีข้อมูลว่ามีผู้หญิงฝากติดตามผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมเมย์
ค่ะ
ชื่อว่าปุ้มอิงอิงฟ้าหรือเปล่าชื่อเล่น
ค่ะอิงฟ้า
เห็นบอกว่าหายตัวไปโดยไม่ใช่คนนี้มั้งทีมงาน มีสองคนอีกแม่ นี่อีกคนนึงอีกคนนึงก่อนอีกคนนึงมันมีสองคน นี่ฮะ โดย ทางด้านของ นัทดนัยเนี่ยไปตรวจสอบ Facebook เจอไหมครับ แจ้งข่าวเชียงรายบายเชียงราย108ครับข่าว29ครับโดยวันนี้เราติดต่อไปยังเพื่อนเขาเลยเนี่ยนะฮะ โดย ทางด้านของเพื่อนเนี่ยให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะบอกว่าล่าสุดเนี่ย เห็นบอกว่าผู้หญิงคนนี้ย้ายที่ทำงาน
ใช่
แล้วก็ขาดการติดต่อส่วนศพเนี่ยที่ไปเจอในร่องน้ำคนนี้นะฮะคนที่หนึ่งเขาไม่คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขา เพราะเนื่องจากเพื่อนเขาเนี่ยอายุเยอะแล้วใช่ไหม
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นศพที่หนึ่งไม่ศพที่หนึ่งขออภัยผู้หญิงคนที่หนึ่ง
คนหาย ค่ะ
ที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเพื่อนยืนยันกับช่อง8คาดว่าไม่ใช่ แต่จริงมันควรต้องมาดูของที่ตกหน่อยนะว่าเสื้อผ้าคืออะไรเอาต่อมาฮะ ภาพที่สอง คนนี้จบแล้วครับทีมงาน ภาพที่สองครับที่เมื่อกี้เปิดขึ้นมา นี่เมย์อธิบายซิคนที่สองคนนี้คือใคร
คนนี้คนที่สองค่ะมีคนมาประกาศคนหายผู้หญิงคนนี้หายไปชื่อเผาตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2568 นะคะเห็นบอกว่ามีการหายไปแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สามารถพบเห็นคุณเผาอายุ 46 ปีนะคะแจ้งว่าสามารถติดต่อได้
นี่
ค่ะ
แสดงว่าเผายังไม่เจอ
เผายังไม่เจอ
เผายังไม่เจอนะฮะส่วนกู้ภัยเนี่ยชื่อพี่ณรัตนาพรบอกว่าศพมือกำดินเดี๋ยวถ้าญาติดูอยู่หรือใครเจออยู่ดูอยู่ฝากแจ้งกลับไปยังเชียงรายด้วยนะฮะสภ.พญาเมงรายเขากำลังตามสงสัยสองคนนี้ถ้าพี่ปลอดภัยก็ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือเหลือคนนี้เพราะเมื่อกี้ผู้หญิงคนแรกเนี่ยเพื่อนบอกไม่น่าใช่เหลือคนนี้อีกหนึ่งคนนะฮะไม่รู้ว่าหายไปไหนล่าสุดเนี่ยกู้ภัยบอกศพมือกำดินกำลังสงสัยว่าเขาต่อสู้ก่อนตายหรือไม่ฟังเสียงกู้ภัยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เขามาสำรวจแล้วเขาพาหมามาด้วย แล้วคราวนี้หมาเขาก็วิ่งไปตรงจุดที่พบร่าง แล้วหมาก็เห่า เห่าแล้วก็ทำเสียงงื้องื้อเหมือนเจองูเงี้ยเหมือนเจองูแล้วเขาก็ วิ่งไปดู คิดว่าหมาเจองูแล้วเขาก็วิ่งไปดูแล้วก็ ไปถึงแล้วก็เจอ แล้วเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเป็นสภาพศพคือแห้งแล้วก็นอนหงาย ดูจากสภาพผมยาวสีดำ แล้วก็ น่าจะ ประมาณแค่พี่ประมาณตรงเนี้ย แล้วก็มีหน้าอกนี้จะยุบ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามดูว่าจริงๆแล้วจะเป็นใครอะไรยังไงเพราะตอนนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่กำลังสงสัยว่าศพอาจจะถูกทำร้ายหรือไม่เพราะเปลือยกายเนี่ยนะฮะ